เด็กๆจะไปไหนกันครับเด็ก
อยุธยา อยุธยา วันตัดเออ
ๆเก่งครับ ชะนี อันนี้ชื่อชะนีครับชะนีแก้มขาว
ขออันหนึ่งให้แช่
<laughs> เอาให้อีก อุ้ยอุ้ยมีตัวสีดำด้วยครับ อุ้ยเขามาขอแล้วอ่ะ อ้าวเร็วชะนีมากินอาหารเร็ว เดี๋ยวลิงน้อยเอาให้นะ นี่ <laughs> อยากกินเอง ห้ามกินเอง
เช่เช่ไม่ใช่
เขามาเต้นโชว์ เขามาเต้นโชว์ ดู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 
บอกเก้า ได้ ชอบ ชอบเข้าได้
เก็บขึ้นมา ใช้เอาให้เลย ใช่ครับ
เช่ Go and see with me, Pacho. เช่
จับได้แต่ว่าห้ามจับบนหัวแล้วก็ห้ามอุ้ม
ตัวนี้ดุอ่ะป้าป้า
เช่เช่ระวังนะอ่ะไปนู่น
<laughs>
โอเค let's go.
ป้า
อ่ะให้มอมมี่เปิดไป
พักกินไอติมกันแป๊บหนึ่ง โอ้ยไอติมหล่นเข้าไปในถุง
ต้องทำพิธีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อนนะครับ วิ่ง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 ไปครับว่าไงครับผู้ท้าชิงครับตอนนี้สาวอีกนะครับว่าไงชักเอาหรือเปล่าครับทีที่สองลำพันกันแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ โอเคครับสำหรับไปออกมากันแล้วว่าไงน้องช้างมาเรียที่นี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกแรกของพลายชมพูนะครับโยกซ้ายโยกขวาสั่งอาหารแล้วมา ชูดผ่านซ้ายลูกนี้ครับวางไงมากันโอ้โหครับยังไม่ครับลูกแรกของภูผานะครับโยกซ้ายโยกขวาภูผาสลับกันชูดเป็นประตู ขวาภูผาสลับกันเนี่ยชูด
โอ้โห เอาใกล้ๆปากเขาลูก เออ นั่นแหละ
อ่าเช่เช่มาเช่เช่เตือนนี้
อืมอุ้ย
โอเค เดี๋ยวรอให้เขากัดแป๊บนึงมันจะได้หลุด โอเคครับ เก่งมาก Pacho จับไม้ไว้
อ่าเอานี้เอาขึ้นไปคุณลงป่ะ
จับไม้ไว้ ว้าย อุ้ย อุ้ย โดนเช่เหรอ แล้ว
โอ้ จระเข้แข็งแรงมาก
อืม โอดจ้า
ไม่จับน้องนะไม่จับนะ
ไม่จับไม่จับ
กระโดดให้อาหารแม่อยู่
ไปหาเช่ เอ้ย ไปหาเช่แล้ว
พร้อมแล้วเปิดอาหารให้น้องได้เลยนะครับ
โอเคมามานั่งนี้
ไปเตรียมให้อาหารเขานั่งดีๆ
อ่ะ ชอบไหมครับเช่ ชอบชอบมังกี้ไหม
เขากลัว
ไม่เขาค่อยโดนแย่ง <laughs> คิดได้ไหม
ตัวนี้ไม่ยอมไปจากป้าป้าเลยนะ เขารักมากเลย <laughs> ดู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  <laughs> เฮ้ย เขามาหาบอมมี่อีกแล้ว ชอบเขาไม่เจ็บเลย เขาไม่เล็บยาวเลย เขามือนิ่มเหมือนคนเลยอะ
มอมมี่ตัวนี้ทำอะไรกับป้าป้า
เขาแค่เล่นด้วย นี่เขามาหามามี่อีกแล้ว
โอเค บอกว่าไง ผู้ชาย ผู้ชายผมยาวครับ <laughs> มันไม่ได้ไปกับโชว์
โอ้ย ชอดูคนนี้ ดูคนนี้อยากถ่ายรูปกับมามี่เฮ้ยอย่ากัดโทรศัพท์เขา โอ้ยอย่าเล่นของ
เอาเอาเอา เขาบอก Again.
ป๊าป๊าดูมัมมี่
โอเค
ดูดิ
สักครู่นะครับข้างนอก
อะไรนะคะ อ๋อ ไม่ต้องกลัว โอเค เอานมให้กินด้วยเหรอ
เอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเป็นนี้ไหม
เอาให้ตัวใหญ่ก็ได้ครับโชว์เอาให้ตัวใหญ่ก็ได้ลูก
เอาเปลี่ยนเป็น
เอาใหม่เช่หยิบใหม่หยิบใหม่
ไม่เป็นไรเขาไม่มีฟันเขากัดไม่ได้
โอเค โอ้ย เอาให้เขาสักทีอุ้ย
หมดแล้ว
เก่งมาก ว้าว
เอาให้พี่
ใช่ มันกัดได้ ใช่ zebra โอ้ย zebra can you show me your face? Don't show me the butt. Zebra ดูสิ ว้าว
โย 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 นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เช่ เช่